ช่วงเวลาไหนไม่ควรเสริมราก ครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับผมตุ๊ ภูรีภัทรครับ สำหรับวันนี้ก็ จะมาพูดถึงเอ่อ ช่วงเวลาไหนที่ไม่ควรเสริมรากเนาะ ถ้าแบบนี้ไม่ควรเสริมหน้าแล้ง <laughs> เดี๋ยวจริงๆแล้วเอ่อการเสริมรากนี่ ผมอยากจะบอกว่า เราควร ต้องมาคำนึงถึงสิ่งนี้ก่อนนะครับ <coughs> คำนึงถึงการเป็นผู้ใช้และผู้ผลิต เนื่องจากว่ารากนี่ผลิตแป้งใช้เองไม่ได้นะครับ รากมันดูดน้ำและธาตุอาหารขึ้นไปแต่ไม่สามารถผลิตน้ำตาลเองได้นะครับ แต่รากมันก็เป็นผู้ใช้เนาะ ผู้ใช้ ผู้ใช้ที่สำคัญของต้นทุเรียนก็คือ ยอดอ่อนนี่เป็นผู้ใช้ ผลดอกลูกเป็นผู้ใช้หมดเนาะ ใบอ่อนนี่ก็เป็นผู้ใช้ รากอ่อนก็เป็นผู้ใช้ทั้งนั้นเนาะครับ ก็อยากให้คำนึงถึงจุดนี้เนาะแล้วก็สำหรับเวลาไหนที่ เหมาะแก่การเสริมรากหรือไม่ควรเสริมรากเนี่ยช่วงเวลาไหน ก็เลือกช่วงเวลาที่มีผู้ใช้น้อยๆครับ ถ้าอย่างเงี้ย ต้นมันก็ต้องส่งอาหารมาเลี้ยงเนาะ <laughs> เป็นมันมีผู้ใช้แข่งอยู่ด้วยเสร็จแล้วมันจะเอาพลังที่จะมาสร้างไอ้ไอ้พวกเนี้ย ส่วนที่กำลังจะขยายหรือการเจริญเติบโตอะไรต่างๆขณะเดียวกันเราก็ไปเสริมราก อ่ามันก็ต้องแบ่งอาหารไปซ่อมแซมสมานแผลอีกเนาะ ก็อาจจะไม่เหมาะในช่วงนี้ ช่วงที่ใบร่วงหมด <laughs> เหลือแต่เนี่ย ยอดที่กำลังจะเป็นอนาคตใหม่อย่างเงี้ย หรือว่าเจอภาวะวิกฤตต่างๆที่ทำให้ใบหลุดร่วงเนี่ยช่วงเนี้ย เราอาจจะหวังดีเนาะ ว่าให้ให้รากมันไปช่วยส่งอาหารนะจริงๆแล้วไม่นะครับช่วงนี้ ถือว่าเป็นช่วงอันตรายสำหรับการเสริมรากมากๆเลยเพราะว่า ผู้ผลิตมันไม่มีเนาะมันมีแต่ผู้ใช้ แล้วก็ มันจะดึงพลังงานจากที่สะสมไว้ในลำต้นเนี่ย มาเพื่อสร้างยอดอย่างเดียวเนี่ยไปเสริมรากช่วงนี้นี่ตายทันทีนะครับ <laughs> ผมลองมาแล้วว่าตายหลายครั้งแล้วเนาะว่าไปหวังดีว่าจะช่วยมันเนาะ จริงๆแล้วใบผลิตอาหารมันไม่มีมันมีแต่ผู้ใช้อย่างเดียวเลยตอนนี้ ผู้ผลิตแป้งและน้ำตาลไม่มี <laughs> ใบมันก็ผลิตเป็นแป้งและสะสมไว้ในใบเนาะใบเขียวเข้มแล้วก็ อาจจะส่งมาเป็นน้ำตาลส่งมารากก็เป็นผู้ใช้ รากก็ต้องการน้ำตาลเนาะเพื่อในส่วนทุกส่วนที่จะเป็นการขยายเพื่อจะขยายตัวขยายเซลล์เพื่อจะ ดำรงชีวิตที่ให้เติบใหญ่ขึ้นต่อเนี่ยทุกส่วนนั้นใช้น้ำตาลหมดเนาะ ใช้พลังงานที่ใบผลิต มาทั้งหมดเลย แล้วก็ เนี่ยช่วงเนี้ยถือว่าอันตรายมากๆ อ่าไม่ควรเสริมรากนะช่วงนี้นะครับ พอรากไปเสริมปุ๊บ <laughs> ตรงเนี้ย อ่าทันทีที่มันเป็นแผลเนาะเราบากเป็นแผลแล้วก็นั่นมาเสริมเนี่ย มันจะส่งอาหารที่เก็บสะสมมาทั้งหมดเนี่ยใบไม่มีเนาะ <laughs> ใบไม่มี แป้งอ่า น้ำตาล เอามาจากไหนที่จะมาสมานแผลเนาะมันต้องเอามาสมานแผลของมันเนี่ยมันก็พลังงานสะสม ที่อยู่ค้างคาอยู่ในต้นเนี่ย แทนที่จะไปส่งไปเลี้ยงนี่ มันก็ไม่ได้มาสมานแผลนี่เนาะมันต้องไปส่งไปเลี้ยงเพื่อเอาชีวิตรอดก่อน อ่าในขณะที่รากก็ <laughs> เยอะเนาะ และไหนๆจะ ส่งมาสมานแผลไหนจะส่งต่อให้รากใหม่ที่มาหือมาอีกโอ้ เยอะแยะเป็นผู้ชายมากมายแล้วก็ใบไม่มี มันก็ชวนกันตายนะ ตาย <laughs> แล้วก็ผมทำมาหลายต้นแล้วก็ตายเนาะ นี่ก็ตอนที่ฟื้นจาก หายจากเชื้อราใหม่ๆเนาะอย่างต้นนี้เคยโดนเชื้อรามาผมก็เด็ดใบทิ้งหมดเลย <laughs> แล้วก็สร้างยอดใหม่นะฉีดด้วยพร้อมโต ก็มียอดใหม่มา เนี่ย ช่วงเนี้ยกำลังฟื้นฟูมันกำลังจะสร้างยอด อย่าเอาอะไรไปถ่วง แย่งอาหารมันเนาะ แล้วก็อุ้ยเห็นเว็บๆเห็นเว็บๆเดี๋ยวให้ดูเนี่ยนี่ ก็ทำ ไว้เหมือนกันนะเตรียมความพร้อมช่วงนี้ อาจจะซื้อแต่ขุยมะพร้าวนะของผม <laughs> ถุงพวกนี้ไม่ซื้อเอาเป็นถุงที่ห่อจำปาก็เอามานั่น ขออนุญาตแถมนะ <laughs> แถมเรื่องนอกเหนือจากการเสริมรากก็ถุงเนี่ยมาพับ มาพับก็อย่างนี้แล้วก็เอามาใส่ <laughs> ขุยมะพร้าวล้วนๆก็ ดูวิธีการเอ่อไม่ได้แช่น้ำนะเม็ดจะเม็ดทุเรียนของผมไม่ไม่แช่น้ำก็เอาน้ำมาฉีด พรมเอาเนี่ย ก็ มีหน่อ มีหน่องอกมาง่ายๆ <laughs> ง่ายมากถ้าแช่น้ำนี่ถ้าจมน้ำนี่เผลอๆเน่าเนาะชวนกันเน่า แล้วก็นี่ ด้วยเปลือกมังคุดมังคุดเนี่ยก็ขยำน้ำเปลือกมังคุดผมไม่ใส่ยากันราเนาะ ของผมนี่จะไม่ใส่ยากันราก็เนี่ยน้ำเปลือกมังคุดแล้วก็น้ำ น้ำของสิ่งนี้ <laughs> ก็มาละลายน้ำเจือจางเบาๆนะบางๆแล้วก็ฉีดพ่น ก็เอามารดราดอะ แล้วก็คลุมไว้อย่างนี้เรือใส่ตะกร้าก็ได้นะใส่ตะกร้าที่ว่ามันไม่อมน้ำอะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปใส่ในลังนะ เออในใน ในกะละมัง <laughs> แล้วก็น้ำท่วมนี่ชวนกันเน่าแน่นอนนะอย่างเงี้ย แล้วก็มาพรมน้ำเอาอย่างนี้ดีกว่าใส่ตะกร้าหรืออะไรก็มาพรมน้ำอย่างนี้ดีกว่าจะชัวร์กว่าตอนล้างก็ล้างด้วย ถ้าไม่มี ไม่มีสิ่งนี้ก็ขยำเปลือกมังคุดเนาะ ขยำเปลือกมังคุดแล้วก็ให้น้ำแดงๆฝาดๆมันนะนะป้องกันเชื้อรา เปลือกมังคุด มาถึงตรงนี้ขออนุญาตนอกเรื่องนะ ขออนุญาตอวดอันนี้ <laughs> ลำไยคิดตัน สั่งมาสองต้น จิ้มลงไปฝังครึ่งเม็ด หลังจากนั้นมันก็ค่อยๆดันขึ้นมา <laughs> ค่อยๆดันขึ้นมาเอง ก็ดันตัวมา พอดีโดนแสงแดดด้วยก็เลยสีแดงๆ แต่ก็ว่า ถ้าเกิดว่ามันเอ่อ มันโผล่ตุ่มมาอย่างนี้แล้วเราไปปักนี่ โอกาสติดชัวร์ โอกาสติดทุกเม็ดมีสูงครับ มาว่ากันต่อถึงการเสริมรากเนาะ <laughs> เสริมรากนี่ข้อดีคือช่วยพยุงลมเนาะ ช่วยให้ ถ้าเสริมให้ดีก็คือ ให้ทิศทางที่ลมพัดมาทางไหนก็ เสริมในทางทิศทางนั้นเนาะ แต่ว่าเรื่อง เรื่องโตเร็วโตช้าเนี่ยอยู่ที่การบำรุงเนาะ ถ้าเกิดว่าบำรุงไม่ดีมันก็โตช้านะ โตช้าเพราะว่าโรคมันเยอะ <laughs> รากมันเยอะ เป็นผู้ ใช้ที่มีโอกาสสุ่มเสี่ยงต่อการเป็นโรครากรากเน่าโคนเน่าเยอะ และบางทีตามง่ามจักระรงกระแรเนี่ย <laughs> มันจะ ถ้า <coughs> เกิดว่าโดนราเนี่ยบางทีมันก็ เน่าไปเป็นขาๆเหมือนกันเนาะ <laughs> ครับ ถึงมาจากถึงแม้จะมาจากเม็ดทุเรียนบ้านโอกาสเป็นท็อปได้หมดนะครับ เสริมรากถ้าคนดูแลเป็นเนาะ เข้าใจระบบรุ้งระบบรากนี่ก็จะโตไวเนาะ โตให้ไวมากๆ ถ้าปล่อยปละละเลยไม่ดูแล <laughs> ไม่อะไรมันแล้วก็เอา ดินอื่นมาถมจนมิด รากไอ้นี่เนาะ รากอากาศ <laughs> ไปถมปิดโคนทับมันนี่ยิ่งไปกันใหญ่นะครับ จะทำให้ทุเรียนชั้นชะงักงันและก็โตช้า โตยากมากๆบางต้นก็อาจจะสลัดรากที่เสริมทิ้งเนาะ แต่สำหรับต้นนี้ที่ผมตัดออก ต้นนี้คือ หมอนทอง ที่ผมเอายอดนี้มาเสียบ นี่คือยอดอทองลีจง ที่เคยถ่ายดูวันก่อน <laughs> ไปไวมากๆเลย หมอนทองตัดต้นหมอนทองออกแล้วก็ทองลีจงมาเสียบเนาะ ถ้าถามผมส่วนตัวว่า เสริมรากช่วงไหนดี ผมอยากจะตอบว่าสำหรับผมเองนี่ ไม่ควรเสริมเลยทุกช่วง อย่างต้นนี้ผมยังเลื่อยออกเลย <laughs> ขาดหมดแล้วเนี่ย เลื่อยออก จริงๆแล้วที่เลื่อยนี่คือรากอ่าต้นเดิมมันเนาะ รากที่ถูกกดทับรากที่ อ่ามันไปต่อเองไม่ได้อย่างเงี้ย มันจะเป็นผู้ถ่วงเวลามากกว่าเนาะเป็นผู้ใช้มากกว่าเป็นผู้ผลิตและก็โอกาสที่จะรากเสียหายเยอะกว่า ถ้าเกิดเสริมรากนี่โอเคเสริมห่างๆมาแล้วค่อยโน้มมาเนาะ ให้มันมีพื้นที่ที่รากได้จัดการอะไรของมันได้เนาะ ถ้าเกิดเสริมทีๆอย่างนี้นี่โอกาสที่จะ เป็นผู้ถ่วงเวลามาก <laughs> แล้วก็ ถ่วงเวลาในการสะสมอาหารเนาะเพราะมันมีผู้ใช้มาก เมื่อใบผลิตมานี่ก็สะสม แป้งไว้ที่ใบแล้วก็ส่งมาเป็นน้ำตาลสะสมไว้เป็น ในใต้ท้องกงท้องกิ่งใน ถ้าต้นเล็กๆก็ไว้ในลำต้นลำต้นเนาะ ก็ <coughs> ถ้าต้นโตๆที่ถึงวัยเป็น ดอกเป็นอะไรได้แล้วก็มันจะสะสมไว้ใต้ท้องกิ่งเพื่อการออกดอก เพื่อการขยายตาข้างอะไรก็แล้วแต่เนาะ เสร็จแล้วสำหรับผมในความคิดส่วนตัวก็จริงๆแล้วบอกไว้หลายคลิปแล้วเหมือนกันเนาะก็มีคนถามเยอะแยะมากมาย <laughs> ว่าทำไมผมถึง ไม่ค่อยส่งเสริมเลยเกี่ยวกับการเสริมรากจริงๆแล้วผมมอง จากต้นนี้นะที่ผมนั่นผมความคิดส่วนตัวเนาะเป็นความคิดส่วนตัวแล้วก็ อยากจะบอกว่าอย่างต้นนี้ผมนี่ ปีนี้ก็รู้สึกจะเป็นปีที่ เก้าแล้วมั้ง <laughs> แปดเก้าแล้วมั้งก็ยังไม่เป็นลูกเลยเนาะ เอ่อยังเป็นลูกช้ามากเพราะว่าของผมนี่เสริมชิดเกินไปด้วยแล้วก็รากนี่ในการสะสมอาหารอะไรของมันก็ อ่าไม่ค่อยเต็มที่เนาะ อ่าผู้ชายเยอะ <laughs> ผู้ชายเยอะเกินไปก็ใบสะสมได้เท่าไหร่นี่แทนที่จะ อ่านั่น ต้องมา เวลารากมันจะขยายสักทีเนาะมันก็ต้องไปสร้างหมวกหมวกรากมันก็ต้องใช้พลังงานทั้งนั้นนะใช้น้ำตาลไปอ่า ที่พลังงานที่ใบผลิตมาเนี่ยส่งไปเลี้ยงรากเลี้ยงอะไรเนี่ยคือมันรากผลิตน้ำตาลเองไม่ได้ <laughs> ผลิตอาหารเองไม่ได้ก็ต้องพึ่งใบ อ่าเสร็จแล้วใบก็เหมือนกับ ต้นเรือท้องกิ่งเนี่ยก็เหมือนกับธนาคารหรือกระปุกออมสินเนาะ เมื่อสะสมไว้ครบตามเป้าหมายแล้วก็จะไป ปล่อยดอกปล่อยได้ได้เนาะก็หมายถึงจะ ไปซื้ออะไร ที่เป็นตามเป้าหมายได้ ต้นก็เหมือนกันเวลาสะสม ใบผลิตอาหารสะสมมาแล้วก็ไว้ใต้ท้องกิ่งแล้วก็ เมื่อโอกาส จังหวะได้หมายถึง อากาศพร้อม อะไรพร้อมเนี่ยสะสมไว้ใต้ท้องกิ่งเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่จะเป็นดอกได้เมื่อถึง ฤดูกาลหรือว่าอากาศเหมาะเนาะ เสร็จแล้วขณะเดียวกันที่ ความสมดุลระหว่างต้นที่มี ใบชุดเดียวแต่ว่ารากมีตั้งสองสามชุด <laughs> มันผมดูว่าความสมดุลอย่างนั้นนี่ความคิดส่วนตัวเนาะ ความสมดุลที่ใบมีแค่ รอบพุ่มพุ่มเดียวนะใบคือมีแค่พุ่มเดียวแต่รากมีทั้งสามพุ่ม ที่ออกไป มันอาจจะ เป็นผู้ใช้เยอะเกินไป แล้วก็โอกาสโอกาสในการสะสมเนี่ย ที่จะมาเป็นตาดอกอะไรนี่ก็ ผมว่าผมมองว่าจะช้าเนาะ มองว่าจะช้าไปเนี่ยถ่ายให้ดูต้นนี้ที่เมื่อกี้ที่ผมตัดราก ปีนี้ผมจะเอาดอกแล้วอาจจะแต่งกิ่งอีกหน่อย ทำใบให้ดีๆแล้วก็ <laughs> ปีหน้านะปีถัดไปรุ่นถัดไปว่าจะเอาดอก นี่ดูลูกของผมดิ <laughs> น้ำเขียวปีเลยลูกนี้หกโลได้มั้งตอนนี้ประมาณสักหกโลได้แล้ว ก็ยัง ยังตัดไม่ได้ก่อนเนาะ ต้องรออยู่ มาถึงต้นนี้ก็หมอนทองเหมือนกันเนาะให้ดูใบหมอนทองผม <laughs> แล้วก็ให้ดูต้น ผมตัด <laughs> ออกมาแล้วก็แปลงจากหมอนทอง กลายมาเป็นยาวลิ้นจี่เนาะ นี่คือใบยาวลิ้นจี่เสียบมาสองอาทิตย์แล้วเข้าเข้าอาทิตย์ที่สองแล้ว ตุ่มตาเริ่มเริ่มขยับแล้ว ก็เดี๋ยวให้ตุ่มตาบวมใหญ่ มีอนาคตอีกหน่อยผมก็อาจจะ เอาถุงออกเนาะติดติดชัวร์แล้วล่ะเนี่ยคือยาวลิ้นจี่ มาฝากหมอนทองไว้เลย <laughs> ดูต้นนี้ผมมาฉีดพร้อมโตไว้ใบ เยอะมากๆ <laughs> อาจจะต้องตัดแต่งกิ่งอีกเนาะ <laughs> ใบเพียบเพียบเลยออกทุกข้อยิบยับยิบยับไปหมด ยังตัดแต่งกันอีกเยอะ สำหรับต้นนี้ต้นที่โดนลม ลมล้มเมื่อก่อนปลาบึก หลายเดือนแล้ว ผมก็ตัดยอดไปแล้วแล้วก็มาตัดแต่งกิ่ง พอนั่นๆก็ไม่ได้ตัดเยอะตัดโหดอะไรเนาะเพราะมันเพิ่งเริ่มอยากให้มันมีใบที่จะ นั่นเยอะๆแล้วก็ ใบก็ไม่ให้มันบังกันเท่าไหร่เนาะไม่ให้มันกินแรงเท่าไหร่แล้วก็จะได้มา มีพลังงานสะสมไว้ที่ท้องกิ่งเพื่อการออกดอก ปีหน้านี่จะทันได้ดอกหรือเปล่าไม่รู้ก็กิ่งล่างๆมันเริ่มมีดอกแล้วเนาะ เริ่มสอนมีดอกแล้ว แต่ว่าข้างบนนี้จิ๊บมันเยอะก็เลย ต้องมาเกี่ยวยอดทิ้ง <laughs> เอามีดติด ปลายไม้แล้วก็เกี่ยวลงมาแล้วก็ ผมเกี่ยวกับมีดแล้วทั้งนั้น <laughs> ปีนลำบากต้นมันกิ่งยังอ่อน ก็ไม่กล้าแต่งเยอะเนาะแต่งก็พอไม่ให้มันบังกันมากเท่าไหร่ กิ่งยังถือว่าทีไปเนาะ <laughs> ยังถือว่าทีไปกะว่าให้มันสอนดอกก็พอแล้วก็พอใจแล้วไม่ถึงกับ ไว้นั่นแหละแล้วก็ ผมเกี่ยวกับมีดมันที่ติดไว้ปลายไม้มันก็ค่อนข้างจะทำลำบากนิดหนึ่ง ก็เอาที่พอแต่งได้ <laughs> นั่นๆเดี๋ยวก็ค่อยแต่งอีกทีเนาะ อย่าเพิ่งแต่งหักโหมนะไอ้ไอ้ต้นที่ยังไม่เป็นดอกเป็นอะไรทีนี้ อาจจะแต่งนั่นๆไปแล้วก็ดูแค่ไม่ให้มันบังแสงกันก็พอ ให้มีกิ่งที่ ซ้อนกันก็คือเอาออก เอ่อบังกันก็เอาออกแล้วก็เนี่ยจริงๆแล้ว มันยังข้อทีๆไปนะ <laughs> ของผมก็อาจจะแต่งได้อีกอันนี้ผมก็ เอาพอประมาณก่อน ก็เห็นว่ามันเรียงตัวกระจัดกระจายกันดีก็เลยเอาไว้เนาะ <laughs> ไว้ก่อน เผื่อมันจะยงจะยืดอีกก็แล้วแต่ถ้าไม่ยืดก็คงต้องตัดกิ่งที่มันทีๆกันออกนะ กิ่งนี้กับกิ่งนี้อาจจะเอาออก มาถึงต้นนี้หมอนทองที่มันไม่ใช่กิ่งกระโดงแท้เนาะ <laughs> มันจะ พยายามที่จะดิ้นรนมีสร้างกิ่งกระโดงมาแล้ว นี่ก็มีออกมาเป็นกระโดงเสร็จแล้วนี่ก็ออกมาเป็นกระโดง เมื่อก่อนผมก็ ตัดตรงนี้เนาะมันนี่นี่มันสร้างมาใหม่เนาะเพิ่งสร้างมาใหม่แล้วผมก็มาเสียบใหม่เสียบครั้งแรกไม่ติดปกติเสียบจากนออ่อนของผมนี่ไม่เคยพลาดเนาะทีเดียวติดแต่ว่าครั้งนั้นเนี่ย เมื่อก่อน มันออกมาสองสองกิ่งเนาะกิ่งนี้กิ่งเนี่ยเนี่ย กิ่งก่อนนี้กิ่งหนึ่งผมตัดไปแล้ว แล้วก็กิ่งนี้ กิ่งหนึ่ง มาพุ่งกระโดงแหลมเปียบมาเลย แล้วก็มีกำลังดึงอาหาร <laughs> เยอะมากเสร็จแล้วผมตัดกิ่งตรงเนี้ยเสร็จแล้วเสียบ พันอะไรแล้วจำไม่ได้แล้ว <laughs> ก็เสียบไปแล้วเนาะเสร็จแล้วปรากฏว่าอ๋อพันตองลิจง ก็ปรากฏว่าไม่ติดมันคือมันแบบมาเลี้ยงยอดเนี้ย จะพุ่งใหญ่โตยอดนี้อ้วนเอาอ้วนเอา <laughs> กลายเป็นว่าไม่ส่งอาหารไปเลี้ยงยอดนู้นนะผมก็เลยตัดออกซะ <laughs> แล้วก็พอดีมันเห็นมันโผล่มาใหม่ก็ผมก็เลี้ยงไว้เนี่ยสอง เข้าสัปดาห์ที่สองแล้วติดแล้วเนี่ย เอามูซันคิงมาเสียบ <laughs> ที่ได้เอามูซันคิงมาเสียบเพราะว่า ความต้องการของบ้านผมต้องการมูซันคิงเยอะเนาะรู้สึกช่วงนี้คนสนใจมูซันคิง มูซันคิงกับหนามดำเนาะ หนามดำของผมที่รับจาก สวนศักดิ์ศรีมาขายนี่เกลี้ยงแล้วตอนนี้ <laughs> เหลือมูซันคิงก็ไม่กี่ต้นแล้ว เหลือกระรอมกระแลมแล้ว มาต่อเรื่องการเสริมรากเนาะ <laughs> พาท่านไป วอกแวกตรงนู้นตรงนู้นตรงนี้ทีเนาะ นานๆได้อัปเดตของ <laughs> สวนตัวเองเนาะก็เลยต้องมา อพอดีเพื่อนเขาฝากดู ก็เลยผมอยากจะทำคลิปเดียวให้ เขาได้เห็นด้วย <laughs> ก็เลย แถมนู่นแถมนี่เนาะก็มาต่อกันที่ การเสริมรากเนาะสำหรับต้นนี้ก็เสริมมาเหมือนกันเนี่ยของผมเสริมชิดๆตั้งแต่ต้นเล็กเนาะเพราะนั่นแล้วก็เนี่ยมันกลายเป็นนั่นเดียวแล้ว <laughs> เป็นพรเดียวกันแล้ว เป็นรากพรเป็น เนื้อเดียวกันแล้ว สมานกันหมด อันนี้ก็ จะมาตัดทีหลังไม่ได้แล้วเนาะเนี่ยมันก็เสริม เข้ามาสมานเป็นเนื้อเดียวกัน เป็นลูกไวลูกช้านี่บางทีมันอยู่ที่ช่องแสงด้วยเนาะ <laughs> การได้รับช่องแสงอย่างนี้ก็เสริมรากเหมือนกัน เพราะผมเมื่อก่อนนี่ <laughs> ชอบเสริมรากเหมือนกันเนาะตอนปลูก เมื่อเก้าปีสิบปีที่แล้ว ชอบเก้าปี <laughs> ประมาณเก้าปีที่แล้วนะมั้ง ก็ปลูกทุกต้นก็เสริมทุกต้นเนาะ พอตอนหลังๆนี่ก็มาต้นไหนตัดได้ก็ตัดออก <laughs> ต้นเนี้ยนี่เก้าปีแล้ว ไม่เคยเป็นลูกเลยเป็นดอกแค่ปลาปลายปลาปลายก็ ไม่ไม่ไม่ติดสักทีเนาะ เหตุผลที่ไม่ติดเพราะว่ามันโดนบังแสง <laughs> แสงโดนโดนแสงได้ไม่เต็มที่ นี่ให้ดูอีกด้านนึง ไอ้นั่นก็ต้นทุเรียนบ้านไอ้นี่ก็ต้นมังคุด มาตรงนี้ก็ต้นกระท้อนนี่ผมจะเอากระท้อนนี่ออกแล้วกระท้อนไอ้ ปุ๋ยฝ้าย <laughs> เอาออกแล้วมันบังแสงเนาะเสร็จแล้วนี่จะได้แสงแสงเฉียงเฉียงมาทางด้านนี้ แสงตะวันออกเฉียงเฉียงมาก็ไม่เต็มที่ ก็เลย เป็นดอกช้ามาก ก็จะมาโทษแต่รากอย่างเดียวไม่ได้เนาะ บางทีเราต้องดูองค์ประกอบอื่นด้วยว่ามันมีช่องแสงหรือไม่แล้วก็ได้แสงเต็มๆหรือไม่ เนี่ยทุเรียนผมโผล่รากพรอย่างนี้ทุกต้น <laughs> โผล่รากซิบๆเนี่ยที่ผมเคยพูด ถ้าโผล่รากอย่างเงี้ยมันช่วยเหลือตัวเองได้สบายแล้วก็โอกาสที่จะเป็นเน่าคอดินนี่น้อยมาก ยิ่งที่ลาดเทอย่างนี้ด้วยแล้วก็เนี่ยมีรากพรออกมาอย่างเงี้ย โอกาสที่เป็นท็อปยากมากๆครับ ถ้ามีก็มีแต่แตกลายงาขยายเซลล์อะไรอย่างเงี้ยเจอทุกปีเจอตลอด มันโตดีสร้างใบดีครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาเป็นว่ายาวเกินไปแล้วเนาะก็ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนหวังว่าคงจะมีประโยชน์กับท่านมาก ไม่มากก็น้อยนะกับท่านบ้างไม่มากก็น้อยอาจจะมี ถ่ายเรื่องนู้นเรื่องนี้สะสมปนเปไปในคลิปนี้บ้างก็ ดูกันเพลินๆเนาะแล้วก็อาจจะได้รู้ความรู้อาจที่จะไม่เจาะจงแต่เรื่องเสริมรากเท่าไหร่ ก็จริงๆแล้ว เสริม ประโยชน์ของการเสริมราก ในความคิดของผมคือทำให้ถูกทิศถูกทางและจะช่วยกันลม ส่วนเรื่องเอ่อ ทำให้โตไวโตช้าแล้วแต่เลี้ยง แล้วแต่การดูแลบำรุง แล้วแต่ใครเข้าใจรากหรือไม่แล้วก็ มีลูกไวไม่ไวนี่ก็ ให้ไปคิดเป็นการบ้านเอานะครับว่าเป็นผู้ใช้เยอะแล้วก็ใบ มีชุดเดียวรากมีสามชุดก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละท่านผมก็ไม่ได้ ขัดขวางการทำงานของใครว่าใครเสริมรากอะไรยังไงผมก็ไม่ได้ไปต่อว่าใครเนาะแต่ก็ ในช่องของตัวเองก็มีสิทธิ์ที่จะพูดก็พูดได้และก็คนที่เชื่อผมก็ไปติดตามเอาไปทำตามและก็ คนที่กำลังตัดสินใจที่จะเสริมรากอยู่ก็ ให้ไปคิดต่อเป็นการบ้านว่าจะเสริมดีไม่เสริมดีนะครับ รากเป็นผู้ใช้ ผลิตแป้งและน้ำตาลเองไม่ได้ ฝากทิ้งท้ายไว้แค่นี้ครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ